เชื่อเชื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่เมย่า แต่ว่าวันนี้จะมาในธีมชุดขาว
ไม่จริงค่ะ ไม่ได้อยู่เมย่าค่ะ อยู่เชสเตอร์โอเคจบป่ะ
อยู่เชสเตอร์เมย่า แต่ว่าวันนี้มาแบบน้องจูนพามาใสๆเนอะตา น้ำตาล น้ำตาลชมพู ใสๆ อันนี้ก็ใสๆนางฟ้าฟรุ้งฟริ้งวันนี้มาธีมอะไรคะ
ธีมแบบ Frozen ค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้จะไปเมืองหิมะค่ะ ของคุณกัน วันนี้หิมะตกกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวนะคะ
ไม่ค่ะได้ข่าวว่าพวกเราสามคนนะคะ รับจ็อบนะคะ เพราะว่าเสร็จจากเชสเตอร์เสร็จแล้วเราจะไปเป็นเอ่อ Let it go Let it go <laughs> นะคะสามคนนะคะเราจะแบบว่าเป็นตรีมนางพญาหิมะกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหิมะหรือว่าจะเป็นนางพญารังแคกันแน่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะคะ
ผมก็ไม่ค่อยได้สระ
ผมก็ไม่ได้สระนิดนึงนะคะ ก็มีหิมะส่วนตัว
กลิ่นก็ ก็กำลังได้
ไปได้แล้วค่ะ ไปได้แล้วค่ะ คนสวยจะแต่งหน้านะคะ
ตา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 
ตาเหรอคะตาก็เป็นสามีของยายนะโอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่วันนี้วันนี้คุณอุ้ยแต่งหน้าโทนอะไรอะคะ
โทนเหรอคะ คนหน้าตาดีแต่งเท่านั้นนะคะ โอ้ย โทนอ่าใสๆฟรุ้งฟริ้งค่ะ ตรงนี้สีขาว ตรงนี้สีชมพูนะคะ แต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะว่าเงาหน้านี่โหดเหลือเกินเนี่ย
ตอนนี้นางกำลังจะจิกดำ
กำลังจิกดำนิดนึงตัดขอบนะคะ
อ่ะตัดนิดนึงตัดนิดนึง
เอาตัดขอบนิดนึงนะคะ ตัดขอบนิดนึงค่ะ
สาธิตการแต่งหน้าโชว์นิดนึงค่ะคุณอุ้ย
ค่ะ วันนี้เราจะเวิร์กช็อปนะคีะ
ม มีเอฟ ซี แบบว่าขอขอให้คุณอุ้ยแบบสาธิตการแต่งหน้านิดนึงอยากแต่งหน้าแบบคุณอุ้ยได
ได้ค่ะนะคะ เป็นบล็อกเกอร์นะคะ
้
ทางด้านของออการแต่งหน้าเลยนะคะจิกบล็อกดำนิดนึงเพื่อให้ตาดูคมแขกนะคะ คมแขกตี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนเย็นพวกเราจะพาไปที่เมือง
หิมะ
งะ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 
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวตอนเย็นไปดูกันว่าเมืองหิมะที่เชียงใหม่เป็นยังไง
เป็นยังไงเนี่ย แค่นี้ก็เอานะ